คือการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องพระปริษตสิบสตำนานตอนที่10บตำนานที่9องคุลิมาลปริศพระองคุลิมันต้องการช่วยหญิงคลอดลูกยากที่พบในขณะบินทบาทพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ ทำสัจกิริยาด้วยบทนี้ยโตหังภะคิน,นีอริยายะชาโตน้องหญิงตั้งแต่เราเกิดโดยอริยชาติแล้วไม่เคยมีเจตนาจงใจทำลายชีวิตสัตว์เลยคือนับตั้งแต่บวชแล้วไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแต่ก่อนบวชองคุลิมานถูกอาจารย์หลอกให้ฆ่าคนมา999คน โดยต้องการให้ครบ1,000คนเพื่อจะได้เรียนวิชาสูงสุดกับอาจารย์แต่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดจึงได้บวชเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสตโสิคัพพัสสะด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่เจ้าขอความสวัสดีจงมีแก่ครันของเจ้าเป็นการกล่าวคำจริง เพื่อทำสัจจกิริยาเหมือนที่ลูกนกคุ้มทำสัจจะกิริยาให้ไฟป่าดับในวัตกะปริศหญิงนั้นก็คลอดลูกได้โดยง่ายท่านกล่าวว่าเหมือนเทน้าออกจากกระบอกน้ำฉะนั้นไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้หมอเช่นเดียวกับตำนานที่10บโพชงคปริศ ซึ่งพระจะสวดต่อก,กันกับองคุลิมาละปริศในตำนานกล่าวว่าเมื่อพระมหากัสปะอาพาธหนักคือป่วยหนักพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมทรงตรัสโพชฌงนี้ประทานพอฟังจบอาการอาพาธก็หายไปและพระมหาโมคคลานะก็หายจากอาพาธหนักเพราะได้ฟังโพชฌงจากพระพุทธเจ้าเหมือนกัน มีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงอาพาธหนักโปรดให้พระจุนพระสวดโพชทชงถวายพอสวดจบอาการอาพาธของพระองค์ก็หายเหมือนกันจึงได้นำบทพภทชงนี้มาสวดเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บป้องกันโรคภัยต่างๆเรามาดูเนื้อหาของบทนี้ว่าแปลว่าอะไรและทำยังไงจึงสามารถทำให้ผู้ป่วย หายจากโรคได้โพชงมาจากคำว่าโพธิโพธิซึ่งหมายถึงการตรัสรู้รู้แจ้งเห็นจริงในทุกสรรพสิ่งบวกกับคำว่าอังคะหรือองค์ซึ่งหมายถึงส่วนหรือส่วนประกอบหรือองค์ประกอบเมื่อรวมกันเป็นโพชงจึงหมายถึงองค์หรือองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ธรรมอาจจะเรียกว่า เป็นวิธีการหรือขั้นตอนการบรรลุธรรมเป็นพระอาหารหันต์เข้าถึงพระนิพพานก็ได้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยใช่ไหมเราทราบภาพรวมกันดีแล้วว่าการบรรลุธรรมต้องทำใจให้หยุดให้นิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกายเหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงกระทำเมื่อคืนตรัสรู้ธรรมเป็นพระสมมาสัมพุทธเจ้าในพระสูตรนี้จะบอกวิธีการตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงสุดท้าย มีทั้งหมดเจ็ดองประกอบหรือเจดขั้นตอนด้วยกันฟังไปได้วยใจนิ่งๆนะ1สติคือความระลึกได้ถ้าเรามีสติเราจะรู้ตัวว่าเรากำลังคิดกำลังพูดหรือทำอะไรอยู่คนขาดสติหรือไม่มีสติจะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดพูดหรือทำอะไรเหมือนคนบ้าหรือคนเมาที่ไม่มีสติ มีสติไม่สมบูรณ์สตินอกจากจะแปลว่าความระลึกได้แล้วยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าการมีใจตื่นอยู่การมีใจตื่นอยู่คนตื่นมีสติคนหลับไม่มีสติใครมาทําอะไรก็ไม่รู้ตัวตามปกติเราก็มีสติบ,บังคับตามปกตินะตามปกติเราก็มีสติมากบ้างน้อยบ้าง จนถึงบางครั้งก็ขาดสติไปเผลอสติไปเผลอไปคิดไปพูดไปทำในสิ่งที่ถ้าเรามีสติจะไม่คิดไม่พูดไม่ทำอย่างนั้นมีอะไรบ้างแต่ละท่านคงรู้ตัวดีถ้าจะบรรลุโพธิบรรลุธรรมต้องมีสติรู้ตัวอย่างต่อเนื่องที่เราฝึกกันอยู่คือการวางใจนิ่งเฉยๆที่กลางกายอย่างเบาและสบาย หรือนึกนิมิตเป็นดวงแก้วหรือพระแก้วใสๆหรือคำภาวนาสัมมาอรหังการมีสติก็คือการประคองใจรักษาใจรักษาดวงแก้วหรือองค์พระหรือคำภาวนาสัมมาอรหังนั้นไม่ให้คลาดไปจากใจถ้าใจไปนึกเรื่องอื่นแสดงว่าขาดสติแล้วถ้ามีสติใจต้องไม่คลาดจากองค์พระหรือดวงแก้ว หรือคำภาวนาสัมมาร拉หังเลยสติการมีใจตื่นอยู่นี้มีลักษณะของการบํารุงคือทำให้สืบต่อต่อเนื่องจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปการมีสติต่อเนื่องจะยิ่งทำให้มีสติมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงมีสติสูงสุดมีใจตื่นอย่างสมบูรณ์ไม่คิดไม่พูด ไม่ทำอะไรผิดเลย 2. ธรรมะวิจยะแปลว่าเลือกสอดส่องธรรมเลือกนึกเลือกคิดแต่เรื่องที่จะทำให้ใจหยุดใจนิ่งไม่นึกไม่คิดถึงเรื่องที่เป็นบาปอากุศลความไม่ดีความผิดพลาดพลั้งเผลอที่ทำให้เราไม่สบายใจเพราะ ทุกคนต่างก็เคยผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้นแหละเหตุการณ์ต่างๆมันผ่านมาแล้วแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ถ้าเรานำมานึกนำมาคิดมีแต่จะโศกเศร้าเสียใจไม่สบายใจใจไม่หยุดไม่นิ่งแม้แต่เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีก็ไม่นึกไม่คิดแม้จะทำให้ใจแช่มชื่นเบิกบานแต่ใจก็ไม่หยุดไม่นิ่งเช่นกัน แต่ถ้าจะนึกให้ใจสบายในตอนเริ่มต้นนั่งสมาธิก็ไม่เสียหายอะไรไม่ต้องนึกไม่ต้องคิดอะไรให้วางใจหยุดนิ่งๆเฉยๆสบายๆเท่านั้นหลวงปู่วัดปักน้ำท่านใช้คำว่าดีชั่วไม่พ่องแผวดีชั่วไม่พ่องแผวพ่องแผวภาษาโบราณนะไม่พ่องแผวแปลว่าไม่สนใจทั้งดีทั้งชั่วดีก็ไม่นึกชั่วก็ไม่นึกเพราะใจไม่หยุดทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าดีหรือชั่วธรรมวิจยะนี้มีลักษณะค้นคว้าเลือกเฟ้นสว่างไม่หลงไม่งมงายคือรู้ว่าทั้งดีและชั่วต่างทำให้ใจไม่หยุดทั้งนั้นจึงวางใจเป็นกลางๆหยุดนิ่งเฉยเฉยวิริยะแปลว่าเพียนเพียนรักษาความหยุด ความนิ่งอย่างสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปไม่ยอมให้ใจหลุดไปคิดถึงเรื่องอื่นแม้จะยังไม่ได้ดังความตั้งใจคือใจหยุดบ้างไม่หยุดบ้างฟุ้งบ้างเครียดบ้างแต่ก็ยังคงรักษาความเพียรให้หยุดให้นิ่งมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆไม่หงุดหงิดที่ใจไม่หยุดตามความต้องการของเรา วิริยะมีลักษณะประคองแกล้วกล้าคือประคับประคองรักษาใจให้หยุดนิ่งไว้อย่างแกล้วกล้าคืออย่างสบายๆอย่างมีความสุขอย่างต่อเนื่องแใจจะหยุดบ้างไม่หยุดบ้างก็ตาม 4. ปีติแปลว่ายินดีทราบสัน้นดื่มดำมีลักษณะแผ่ไปอิ่มเอิบ เบิกบานเมื่อเราเพียรรักษาใจให้หยุดให้นิ่งได้ต่อเนื่องจะเกิดความปิติคือยินดีทราบซ่านดื่มดำแผ่ไปทั่วทั้งตัวทีเดียวมีความสุขกายสุขใจเบากายเบาใจอิ่มเอิบเบิกบานขนลุกชูชันบางทีน้ำตาไหลไม่รู้ตัวปิติมีทั้งปิติเล็กน้อยปิติชั่วขณนะปิติเป็นระยะระยะปิติอย่างแรง และปิติซาบซ่านเอ,อิบอาบไปทั่วทั้งร่างกายเป็นอารมณ์ที่มีความสุขเบาสบายต้องการอยู่ในอารมณ์นั้นนานๆไม่ต้องการให้หายไปไหน 5. ปัสสัธิแปลว่าความสงบความระงับมีลักษณะเยือกเย็นไม่กระวนกระวายไม่กระสับกระส่ายหลวงปู่วัดปากน้ำท่านใช้คำว่า ระงับซ้ำๆหยุดในหยุดคือไม่ยินดีไม่พอใจในปีติที่เกิดขึ้นแต่ให้วางใจหยุดนิ่งต่อเนื่องต่อไปไม่ยินดีพอใจในปิติสุขที่เกิดเพราะถ้ายินดีพอใจก็จะก้าวต่อไปไม่ได้จะหยุดอยู่แค่นั้นหยุดอยู่กับความสุขที่เรียกว่าติดสุขถ้าจะให้ได้ความสุขที่สูงขึ้นไป จะต้องละปิติหรือสุขในขั้นนี้ให้ได้วิธีละก็คือไม่สนใจไม่ติดในสุขนั้นวางใจหยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุดต่อไปเรื่อยๆ 6. สมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของใจมีลักษณะไม่ฟุ้งซ่านแต่ตั้งมั่นแน่วแน่เป็นหนึ่งเป็นภาวะของใจที่หยุดนิ่งเป็นหนึ่ง ไม่มีเรื่องราวใดๆอยู่ในใจเลยไม่มีสิ่งใดมาทำให้วันไหวคลอนแคลนได้เลยเหมือนภูเขาหินไม่ไหวไปตามแรงลมเป็นผลมาจากปัสสัทธิการหยุดในหยุดในขั้นที่ผ่านมาให้รักษาสภาวะนี้ให้ต่อเนื่องกันต่อไปเจ็บอุเบกขาแปลว่า การวางใจเฉยอยู่ในพจนานุกรมสามภาษาฉบับภูมิพโลภิขุแปลว่ามองเฉยภาษาอังกฤษใช้คำว่า look on look on มองไปเรื่อยๆเหมือน go on ที่แปลว่าไปเรื่อยๆมองเฉยในที่นี้คือวางใจเฉยๆไม่ว่าจะมีอะไรมาปรากฏในสมาธิพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย พระราดภาวนาวิสุทธ์ท่านใช้คำว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นจำได้ไหมมีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเช่นถ้าเราดูก้อนหินมองเฉยหรือลุกอ่อนหรืออุเบขาคือเห็นว่ามันเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง ไม่ต้องคิดว่าสวยหรือไม่สวยเป็นหินชนิดไหนมาจากที่ไหนมีอายุกี่ปีเป็นต้นอย่างนี้ไม่มองเฉยในสมาธิถ้ามีความมืดให้ดูก็ดูความมืดไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดว่าจะมืดอยู่นานไหมหรือมันมืดมานานแล้วต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นอีกเป็นต้นอย่างนี้ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เฉยๆเป็นกลางๆสบายๆหรือถ้าเกิดแสงสว่างมีแสงสว่างเกิดขึ้นก็ดูแสงสว่างไปเรื่อยๆไม่ต้องนึกว่าแสงสว่างนี้มาจากไหนนะหลับตาแล้วทำไมเห็นแสงสว่างได้ยังไงมีอะไรเป็นอันตรายไหมเป็นต้นหรือถ้ามีดวงแก้วใสๆปรากฏขึ้นก็ไม่ต้องนึกว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นของจริงหรือของปลอมคนอื่นจะเห็นมันเราไหม ดูไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรเลยถ้าดวงขยายใหญ่ขึ้นหรือย่อเล็กลงหรือเปลี่ยนสีได้ก็ดูไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรเช่นกันถ้ามีองค์พระปรากฏขึ้นก็ดูไปเฉยๆเช่นกันถ้าเรารักษาใจให้เป็นอุเบกขาคือมองเฉยได้ในทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นใจจะค่อยๆดำดิ่งเข้าไปภายใน ในกลางของกลางไปเรื่อยๆจนถึงพระธรรมกายกายตรัสรู้ธรรมตั้งแต่กายธรรมโคตรภูจนถึงกายธรรมอรหัตสามารถกำจัดกิเลสได้หมดสิ้นไปเข้าถึงภาวะของความสุขที่สุขที่สุดหรือพระนิพพานเช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงมาแล้วนับจำนวนไม่ถ้วนนั่นคือเจองค์ประกอบ หรือเจขั้นตอนของการเข้าถึงโพธิหรือการตรัสรู้ธรรมซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถทําได้แต่จะต้องทําอย่างพระหุลีกตาคือทําอย่างจริงจังและต่อเนื่องทําในทุกอิเลยาบททั้งยืนเดินนั่งนอนคําถามคือเมื่อสวดบทนี้แล้วโรคหายได้ยังไงถ้าพิจารณาหรือสังเกตมาโดยตลอดตั้งแต่ตำนานแรก หรือพระสูตรแรกจะเห็นว่าผลที่เกิดเป็นการรักษาคุ้มครองป้องกันเป็นเพราะการปฏิบัติตามเนื้อหาในพระสูตรทั้งสิ้นในพระสูตรนี้ก็เช่นเดียวกันท่านบอกขั้นตอนให้ทําสมาธิเมื่อใจเป็นสมาธิดีแล้วโรคจะหายไปได้ตามกําลังความหยุดนิ่งของสมาธิเราคงเคยได้ยินเรื่องพระทุดดงที่เกิดเจ็บป่วยอาพาธอยู่กลางป่า เป็นไข้จับสันเป็นไข้มาลาเรียไม่มีหมอไม่มียาอะไรทั้งนั้นท่านนั่งสมาธิยอมตายแต่ไม่ตายกลับหายจากโรคร้ายเหล่านั้นตัวเองก็เคยครั้งหนึ่งปวดหัวมากโดยไม่รู้สาเหตุฉันยากแก้ปวดเท่าไรเท่าไรก็ไม่หายแต่พอนั่งสมาธิจนใจหยุดนิ่งดีแล้วอาการปวดหัวนั้นก็หายไปเป็นปลิดทิ้งทีเดียว ในทางการแพทย์วิจัยพบว่าเมื่อใจเป็นสมาธิฮอร์โมนคอร์ติซอลในเลือดจะลดลงเป็นผลให้ความเครียดลดลงความดันโลหิตชีพจรและระบบการหายใจก็ลดลงด้วยเป็นผลให้ใช้พลังงานน้อยลงชีวิตจะยืนยาวนานขึ้นและระยะเวลาในการตอบสนองก็เร็วขึ้นแสดงว่ามีการตื่นตัวมากขึ้น จิตใจเข้มแข็งมากขึ้นคนไข้โรคมะเร็งขั้นสุดท้ายที่จะต้องเสียชีวิตในเวลาไม่กี่สัปดาห์ของนายแพทย์ท่านหนึ่งที่เชียงใหม่สามารถอยู่ต่อมาได้สองปีกว่าหลังจากทำสมาธิจนเข้าถึงองค์พระภายในแล้วแพทย์หญิงท่านหนึ่งหายจากอาการปวดหลังที่รักษาไม่หายด้วยการผ่าตัดและการใช้ยาทางการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยการนั่งสมาธิ ยังมีอีกหลายตัวอย่างที่นั่งสมาธิแล้วโรคต่างๆหายไปนอกจากหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วผู้ที่ทำตามโพชงนี้ให้มากแล้วภาวิตาภาหุลีกตาจะทำให้ได้อภิญญายะหนึ่งอภิญญายะอภิญญาความรู้ยิ่งเกินความรู้มนุษย์ธรรมดาเช่นตาทิพหูทิพเหาะเหินเดินอากาศได้ มีอิทธิวิธีเป็นต้นสิ่งที่จะได้อย่างที่สองคือโพธิยาการตรัสรู้คือทั้งรู้และทั้งเห็นในอริยสัจส,สีคือเห็นทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจสมุท,ทยัยเหตุแห่งทุกข์คือตัญหาหรือความทยานอยากนิโรธความดับของทุกข์อย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษหมดความโลภความโกรธความหลง และเห็นมรรคทางดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปดตั้งแต่สมาธิิจนถึงสมาสมาธิ 3. นิพพานายะเข้าถึงพระนิพพานภาวะที่มีความสุขที่สุขที่สุดและเข้าถึงแหล่งของปัญญาที่สูงที่สุดเหมือนที่เจ้าชายสิทธ,ธะส่งเข้าถึงในวันตรัสรู้ธรรม พระนิพพานมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนแล้วสามารถเข้าถึงได้ตามเจ็ดขั้นตอนในพระสูตรนี้สติความระลึกได้ธรรมวิจยะเลือกสอดส,ส่องธรรมวิริยะความเพียรปีติยินดีทราบซ่านดื่มดำปัสสัทธิความสงบความระงับ สมาธิความตั้งมั่นเป็นหนึ่งของใจและอุเบกขาการวางใจเฉยอยู่หรือการมองเฉยทั้งเจ็ดขั้นตอนหลวงปู่วัดปากน้ำสรุปย่อเหลือแค่หยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จคือทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายเท่านั้นก็เข้าถึงพระนิพพานแล้ว สมาธิเป็นยาวิเศษที่รักษาทุกโรคได้สูงสุดคือรักษาให้ไม่ต้องตายเป็นยาอมะตะด้วยเมื่อทำสมาธิจนเข้าถึงพระนิพพานจะมีแต่ความสุขที่สุขที่สุสดเป็นอมะตะไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกพระนิพพานจึงเป็นเป้าหมายสูงสุดของทุกชีวิตโดยเฉพาะเป็นเป้าหมายที่เรามาบวชกันด้วย พระนิพพานเข้าถึงได้ด้วยใจที่หยุดนิ่งครั้งหน้าเรื่องอยู่ที่ไหนภัยไม่มีตำนานที่11อพยปริศสวัสดีครับ